สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอย่างหนึ่ง ผมจะเลิกทำช่องนี้แล้ว จะเป็นคลิปสุดท้ายต่อชีวิตของผม นะครับ มีน้องๆบางคนบอกว่า ทำไมจะเลิกทำช่องนี้ เพราะว่าวันนี้ วันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเลิกทำช่องนี้แล้วเนาะ จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะ น้องๆบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย นะครับ คือมีบอกว่าผมไม่รู้เลยว่า ถ้ามีน้องๆบอกว่าไม่รู้เลยนะ คือตอนตอนนี้น้องเสียใจมากเลยที่ผมเลิกทำช่อง คือน้องเสียใจมากจริงๆเลย คือ น้องเลิกทำช่อง คือน้องเสียใจมากเลยว่าน้องเขา รู้ตัวแล้วว่า ว่าผมเลิกทำช่องนี้แล้วว่า น้องเขาจะเลิกทำช่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับโอ้ย นี่ผมถอยพัดลมมาก่อนแล้วกันนะ โอเค คือวันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะ คือน้องเขาไม่รู้ตัวเลยว่าน้องเขาจะไม่รู้จักชื่อผม น้องๆบางคนบอกว่าไม่รู้เลยว่าเป็น เป็นใครมาจากไหนมาจากแต่จังหวัดไหนอย่างเงี้ยนะฮะคือมี ก็เพราะบางคนนี่แหละนะครับ เพราะว่า ขออภัยดีนิดนึงเมื่อกี้ง่วงนอน นะครับ มาพูดเรื่องกันต่อ วันนี้เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ผมจะเลิกทำช่องนี้แล้ว นะครับ คือผมบอกว่าไม่รู้เลยนะครับ คือว่า ผมจะเลิกทำช่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คือที่จริงอะวันนี้ผมก็จะ เป็นอะไรก็ยังดีจริงๆอะคือเป็นอย่างนี้ก็มีจริงๆอะคือผมพอจะเลิกทำช่องนี้แล้ว ผมขอเลิกทำเรื่องเรื่องอีกอย่างนึงนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายต่อชีวิตแล้วครับ ผมบอกว่าไม่รู้เลย คือคลิปนี้ก็ผมจะเลิกทำช่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ คือมีน้องๆบางคนบอกว่า คือน้องๆมีคนถามบอกว่าไม่รู้เลยนะ เมื่อกี้คงคงตรงนี้นี่ เห็นไหมน้ำตาผมคลอแล้ว ผมจะเริ่มร้องไห้แล้วทุกคน คือมีน้องๆบางบางคนบอกว่าไม่รู้เลยนะครับผม น้องๆไม่รู้เลย ผมจะได้ทำช่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมคือ พูดรออยู่แล้วทุกคน แต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะเลิกทำตรงนี้แล้ว มีน้องๆบอกว่า ตอนนี้ผมเริ่มร้องไห้แล้ว มี ก่อนอื่นก่อนลาผมต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ให้เป็นกำลังใจผม อันนี้ผมขอ เริ่มขอเริ่มทำช่องคลิปเลิกทำช่องคลิปนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ คือน้องๆขอลาบอกว่าน้องๆมีบางคนว่าไม่รู้จักเลยไม่รู้จะตั้งไม่รู้จักชื่อผมเลยนะครับ ก็ก็มีน้องๆอีกแหละนะครับก็พอน้องๆบางคนอีกแหละนะครับ โอเค โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากสนใจติดต่อเบอร์ติดตาม ไปติดตามที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ